เย้
ดูกว้างดูกว้างดูนั่งได้
แต่ว่าแม่หมอนเขาเขานอนด้วยกันบ่อยนะแม่เรา
กว้างดู
นอนด้วยกันหลายคืนหลายวันตลอดสิบกว่าปี
กลับแล้วนะคะเดินทางจะเดินทางไปสุพรรณบุรีเด้อพี่น้องแกงไม่จ้า
โอ้ บอกว่าแม่แกน้องไม่เขามีบ่ยุ่งนาน
พี่ก็จะไปกินแกงไปสุพรรณจ้า ก็อย่างหัวก็จะนอนไกลกันนี่แม่แน่มึงเนี่ยแล้วก็หัว นี่นะแต่กระลักหัวนี่แม่
ที่มันจะไปซื้อขนมมันไปฝากลูกแม่เราเนาะ ไป ย่างเขาเซเว่นโอ้พี่น้องนอนรับเลยพี่น้องเลย นอนรับมันนี่ก็ตื่นแล้ว เออเออเราก็ว่าลูกอมมันน้ำเนี้ยมาท่าน เออเอาพี่น้องเอาไปเขาเซเว่นกันเลยจะได้อะไรเนาะ
อันนี้นะไม่เอาแล้วนะซื้อเรื่องนั้น
อืมพี่น้องเลย
ไม่ลูกชิ้น
เอาแฮมเบอร์เกอร์พร้อมจากกันเนี่ย แฮมเบอร์เกอร์ไม่ใช่ธรรมดานะ
แต่ต้องดูกันก็ไม่ดูหน้าตัวเองนะ
เบ้ไม่ใช่ว่าจันพี่น้อง
มองอยู่เบื้องหน้าเจ้าของนั้น
หาบ้างด้วย หน้าไม่ให้แต่ใจมันรักทำไง หน้าไม่ให้แต่ใจนี่กับคุณแม่คนสวยก่อนพี่น้องคุณไปน้ำกันถึงไหนถึงกันนะพี่น้องเดี๋ยวจับแขนที่พิษอีกวันนี้แม่เนี่ยโอ้ยสิหอมแก้มโชว์แต่ว่ามาสวนนะ
มันนี่เด้อ จ้า ไม่ผิด อย่าได้อย่าได้
เออคือคือยังยากน้ำลายนะแม่เนาะเออแต่ก็หอมแก้มโชว์พี่น้องเลย เอาแม่เรียกว่าแม่กินยังครับ
กินยังก็เป็นเลย
กินยังกับว่าเป็นพี่น้องเออแม่คอยว่าแล้วก็มวนนะพี่น้องนะมวนมวนนะแม่เนาะ
ขนมนะ แม่ให้เล็กน้อย
เอออันนี้เฮ็ดให้พี่ทุกๆนั่นด้วยล่ะครับ
ร้อน
ไอ้เพิ่นไอ้เพิ่นเรียกไอ้พี่น้องครับว่าเก็บกินบ่ได้ เหมือนคุณแม่ก็จะมียังหาตะกี้มันแต่งหน้าแล้วเหรอพี่น้องเลยเออเอาแม่รับน้ำเนาะ อืมไปไหนไหนไปฝากกัน
นี่ได้ขนมนี่ละ
เออเนาะนี่น่าเขากินเที่ยวเนาะ
กินอันนี้นะจะกินอะไร
เออ
ติดไม้ติดมือไปเพราะมันนั่นไง
เอออันไปซื้อๆก็จะมาบ่คือนะแม่เนาะ